ใส่เลขเลยถามมันว่าตัวกูซั่นเนาะ
เออ
ตัวยังไงนั่นเนี่ยมันแดงครึ่งๆอยู่หั่นเดี๋ยวจะเลี้ยวไปมันเห็นแดงครึ่งๆเลขหกตัวเนาะ มันนั่นเป็นหกซื่อๆเนาะมันเป็นห้าเนาะ
เออ เอาหวัดดี
มันได้ซื้อข้างหน้า
ครับหวัดดีพ่อเซียนครับ
สวัสดีครับ
โอ้โศกหมานร่ำรวยพ่อเซียนเอ้ยมันผีหยังก็มาบอกคือยังแม่นคักแม่นแน่แท้
เอาผีหัวหลอน
ผีหัวหลอนติ
เออ
โอ้
มันบ่คนบ่มีบ่แม่นเป็นจุกหรือผีหัวจุกเลยผีหัวหลอน
ผีหัวหลอนบ่มีจุก
เออ บ่มีจุก
โอ้
เมื่อคืน
บอกคนหกตัวพุ่นว่าติ
มา ฮะ
บอกคนหกตัว
บอกหกตัวแล้ว
อ้าตัวคันมันเฮาเอาสลับกันนี่เห็นว่าผิดแต้มเดียวรางวัลที่หนึ่งเงินบ่
ผิดแต่ละมันเป็นห้านี่แหละ
เออมันจากหกเป็นห้า
เออจากหกเป็นห้ามันก็ให้มา
เออ
757เนี่ยมันให้เขียนมาเขียนขึ้นเนาะ
เออ เออ757 366
บ่663แล้ว
เออ663 757
โอ้ย366แล้ว
เออ
มันออกกลับไปซื้อ
เออที่จริงใครมันไล่จากข้างหลังข้างล่างขึ้นไปทางหน้าไปผิดแต้มหนึ่งแมันบ่
ผิดแต้มหนึงแล้ว
โอ้ย757 366ถ้าไล่ลงมากกับ3 663 757
เออ
เออ
663บัดนี้เขาไล่ขึ้นนี่บัดนี้
เออเขาไล่ขึ้น
เขาต้องไล่ขึ้น
เออ
วันนี้มัน มาบอกแล้ว
เอาสองตัวนี้เข้าเต็มเต็มคือ63เนาะพ่อเซียนเนาะ
เออ
อืมเอา
เดี๋ยวมาหมื่นได้มา1,000
เฮ้ย
ได้มา1,000พันเงินซื้อเด้
พ่อเซียนถือพันเงินซื้อ
เออ
โอ้ยได้500,000บ่พ่อเซียน
ได้บ่ได้ 70,000บ่
โอ้สองตัว
เออสองตัวมาตาลินสองตัวมาลิน3663เนี่ย
โอ้ โอ้พ่อเซียนเห็นพ่อเซียนได้70,000
70,000
โอ
บัด้วันนี้มันมาให้มา
โอ้มันมาแล้วบ่พ่อเซียนงวดนี้
วันนี้ใจที่ ฮะ
มันมาบอกอีกแล้วบ่
มันมาเขียนบอกเลยล่ะ
ผีหัวหลอนตัวนี้น่ะ
เออมันมาจูงแขนไปเบิ่งเลย เบิ่งอยู่ในอ่างน้ำมันละว่าซั่น
โอ้บัดนี้จูงแขนไปเบิ่งในอ่างน้ำ
เออ
อันงวดที่แล้วนี่มันจูงแขนไปเบิ่งอยู่ไสก็พ่อเซียนว่าให้ฟังไหมเนี่ย
เทิงฟ้า
ฮะ
เขียนเบิ่งเทิงฟ้า
เขียนเบิ่งอยู่เทิงฟ้า
เออ
ที่เลขมันเขียนให้มันเขียนให้เทิงฟ้าแม่นบ่
เออเขียนให้เทิงฟ้า
โอ้มันเขียน ตัวใดก็พ่อเซียน
มันเขียนให้เทิงฟ้าน่ะมันเขียน757 366
โอ้
บัดนี้ก็มาตีมันมาเขียนที่หลังแล้วมันมาให้366ที่หลังแล้ว
โอ้อัน
มันก็ถือ 3663
ที่แรกหันพ่อเซียนบ่บอกว่า มันมาให้หกตัว พ่อเซียนว่ามันให้แค่สามตัว
เอา มันให้3ตัวมันคือเขียนจังซี่ก็ยังบอกว่ามันคือเขียนจังซี่แต่เด้
เออ
มันเขียนเลข757ก่อน
เออ
แล้วมันก็มาเขียน366ให้
โอ้
มันก็ยังตัวสุดท้ายมันก็ยังว่าตัวสุดท้ายแล้วมันมีปัญหานะมันว่าเนี่ย
เออ
มันบ่เห็นคัก
โอ้คำมันบอกกัน365นี่มัน แตกตึมรางวัลที่หนึ่งเลย
ไว้ ขาดตัวเดียว
โอ้
ขาดตัวเดียวที่ได้30 ล้าน
โอ้พ่อเซียนซื้อหาไปบนที่
เอาซื้อสุดไงเนาะ
ป้าดตัว
กับ757 663แล้ว
โอ้ผิดแต้มเดียว
ผิดแต้มเดียว
ถ้ามันผิดตัวสุดท้ายนี่มันไรละวันใกล้เคียง
งวดนึง ใกล้เคียงกันละ
มันมาผิดตัวรางวัลตัวที่สี่ซะวะที
ตัวที่สี่
โอ้
บานี้มันมาแล้วมันมาเลย
เออ
แต่ว่า มันไห้มามันอัน แกมาเขียนบอกแกสิขึ้นไปพวกเราไปเผาพระพุทธเจ้า
มันว่าน่ะ มันว่าสิ
มันว่า
ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเลยมาให้เลขก่อน
มันสิให้เลขก่อนเพราะว่ามันสิไปอยู่โดนมันว่า
เออ
ว่าสิ มันสิไปอยู่จัก20 กว่ามื้อล่ะคือเลขออกแล้วจังสิลงมา
โอ้
มันว่า
เออ
มันเลยมาบอกก่อน มันเขียนให้480 865
480 865
6เออ
อ๋อมันเขียนเลี่ยงคือเก่าบ่คือเขียนแต่เลี่ยงยาวเลยบัดนี้
บริเลี้ยงเงามันเขียนเลี้ยงมันคือจังเขาเขียนเรียงปกตินี่
โอ้มันเขียนเลี่ยงลงมา
บ่มันเขียนยาวเลยเขียนย่างเลี้ยงมัน
โอ้เขียนยาวเลยบ่เขียน
บ่เลี้ยงลงเนี่ย
บ่เขียนคือวังหัน
บ่เขียนคือวางหัน
โอ้
มันเขียนมามันเขียนให้เลี้ยงงามๆเลย
อืม
ก็เลยถามว่ามันก็เลยมันถามมาเนี่ยเบิ่งเอาเบิ่งเอามันวางสิ
เออ
อยู่สักก็เลยไปฟังเบิ่งแองน้ำมันอ่างน้ำมันที่พอไว้เบิ่งนั่นล่ะ
อืม โอ้ไปฟ้องเมืองอ้างหัน
มันบ่ได้มันชื่อมันเลยว่าใส่เลขออกอยู่ไสคือบ่มีมันบ่มีหรอกมันตัวกูซั่นเนาะ
เออ
มันตัวในแดงยิ่งคืนอย่างนี้บ่เห็นบ่ซั่นเนาะ
เออ
นั่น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 ขึ้นมาแล้วซั่น เห็นแดงยิ่งคืนหมดเนาะ
โอ้คือวังหันอ่ะอันว่าเรียกกูใส่มันคอยขึ้นมาเห็นที่หลังอ่ะ
ก็คือจังหวะวันนี้งั้นล่ะ
เออ
วันนี้มันใส่เลขเลยถามมันว่าตัวกูซั่นเนาะ
เออ
ตัวยังไงเนี่ยมันแดงยิ่งคืนอยู่หั่นเดี๋ยวจะเลี้ยวไปมันเห็นแดงยิ่งคืนเลข6ตัวเนาะ
โอ้แดงหมดเลยผมงวดนี่
แดงจึงครึ่ง6ตัวเลย
เอา วังหันมันน่ะมันแดงสามตัวมันบ่แดงสามตัวเนาะ
มัน เลขตัวหนามันบ่แดงเนี่ย
เออ
เลข7 5 7บ่แดงเลยมันบ่แดงอันตัวสุดท้ายไป
อืมตัว663เพีย
เออ
อื
บัดนี้มันให้มานั่นใส่มันก็เลยถามมันว่าตัวกูข้างไรนั่นหรอกมันบอกนั่นหรอก มันก็สิมาบอกแล้วหัวปีแต่ก็เลยถามมัน
เออ
ข่อยสิขึ้นไป หาพระพุทธเจ้าตัวเสร็จเพื่อเอื้อนขึ้นไปว่าซั่น
โอ้
เพิ่นเอื้อนขึ้นไป มาเลยถามว่าสิกลับลงมาไงบ่เธอถามมาสิ ไปจักเดือนนึงล่ะแปดเดือนบ่ล่ะว่าซั่น
อืม
ห่วยเสร็จหรอก
ไปเป็นเดือนเลยวะติ
เออไปแปดเดือน
โอ้
เออมานี้ แกก็เลย จูงแขนไปเบิ้งไปเบิ้งอ้างไปเบิ้งจูงแขนไปเบิ้งในอ่างน้ำอ่างน้ำเลยบ่เห็นหยังเลยบ่เห็นคือจังเหลียวบ่เห็นอีหยังอย่าง
เออ เออ
มันเรียกว่ามันเบิ้งอีกบ่ซั่นมันว่า
อืม
เลยเห็นเลขแดงจึงคือเขียน เรียงกันใส่ลายอยู่
โอ้ ทุกครั้งคำนั้นบอกหกบอกสี่มันออกทั้งหกตัวเลยมันบ่เซียน
เอ้า มันมาขันมันเลี้ยงมากซะมันมาใครพลาดอะนะ
เออ ที่พ่อเซียนได้เห็น8 ล้านงวดนั้นก็ มันเขียนจังซี่ให้บ่
มันเขียนกันมันให้ส่วนนั้นมันให้800,000งวดนั้น
โอ้ได้800,000
งวดนั้นเลย800,000เลขสามตัวเด้
โอ้มันให้แค่สามตัวงวดนั้นน่ะ
เออมันเขียนให้แบบอันนั้นแหละมันเขียนให้สามตัวตรงๆเลย
เออ
<coughs> แล้วก็บ่มีหยังมันก็บ่ผิดพิวนะ
เออเห็นว่าบ่ขึ้นบ่ลงบ่ผิดบ่หยัง
เออแต่ว่าวันนี้มันเลยถามมา มันคือสิไปโดนแท้แล้วไปบ่โดนมันว่าไปกับเรียกออกแล้วคงสิมาว่าซั่น
โอ
เพราะว่าเพิ่นเอิ้นกันไปว่าซั่น
้ เออ
ก็สิ
เพิ่นเอิ้นขึ้นไป
ไปยังคนล้อบ่ได้ ไปถึงสวรรค์หมดแล้ว
เออ
มานี่มันก็แล้วนั่น รีถามมันว่าใส่เลขมันคือบ่เห็นมีซั่นเนาะ ไปเหลียวเบิ่งที่หลังบ่เห็นหยังเป็นบ่เห็นหยังจักอย่างว่าเห็น <laughs> แต่คนล่างอะเนาะ
เออ
ไปวันนี้มันน่ะเหลียวไปเบิ่งอีกมันเลยถามมาใส่ก็บ่มีซั่นหรอกบ่มีอย่างไรนั่นแดงยิ่งคืนอยู่นั่นมันว่า
เออ เออถามมันน่ะ
<coughs> มันก็ให้มันก็เห็นก็เหลียวไปลงไปก็
อืม
480 865แล้ว
โอ้พอเซียนตื่นขึ้นมาเขียนไว้เลยบ่
เอาก็จำไว้เนาะ
โอ้
กับพอดีมันมาเฮ็ดกับถือเลขถูกเจ้าของอะนะ
โอ้ 480865
หาซื้อเพียเลยเด้อ
ฮะ
ซื้อเพียเลยเด้อคันได้มีชุดใหญ่เอาชุดใหญ่เลย
อันหกตัวนี่
เออ
โว้ยสิไปหาใช้ได้ล่ะ แต่
ตัว
สามตัวท้ายนี่สิหาได้อยู่
หมา ตัวศูนย์นี่อาจจะเป็น8ก็ได้
48480เนี่ย
เออ480เนี่ยตัวนี้อาจจะเป็น8ก็ได้
มันสิเป็น488บ่
เออ ได้ยังเอากันว่าเป็นผู้ใดคู่
เออ
ตัวที่ ตัวที่สี่ตัวที่สี่ล่ะ
เออ
ฟังเขาเขียนมาแต่ตัวที่สามข้างหน้าล่ะ
อืม
เป็นเอา888ก็ได้488ก็ได้4จะให้เป็นเลขคู่
โอ้
กับกัน480ก็เอามาโหลด
โอ้ได้480ก็เอาได้488ก็เอา
เออ
อืม
ผมโทรเช็คอันซุ่ม ไว้อยู่นี่
อืม อืม
มีผ่านบางหนึ่งขันนี้กับมัน เลข666 662 665ออกไปแล้วเนาะบางหนึ่ง
เออ
มันก็จีมากมันมาใครกับมาออกตัวนี้มันมาใครนะมันต้องเป็นเลขคู่นะว่ะ
โชคมานับด้วยเป็นเศรษฐีครับพี่ครับผม